สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2564 นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่อยู่ในเพจ isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็วันนี้นะคะจริงๆตั้งใจมาหลายวันแล้วล่ะว่าจะมากราบนะคะอวยพรพี่ๆทุกท่านนะคะ ในวันปีใหม่ 2564 นี้นะคะ แต่ว่าก็ด้วยความที่ร่างกายยังไม่พร้อม แล้วก็หน้าตายังไม่พร้อมนะคะ แต่วันนี้มีความจำเป็นต้องมาแล้วล่ะ เพราะว่าที่จอดอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น 4 ประตู 1.9 LDA นะคะ ตัว 4 ประตู 1.9 LDA นะคะแคปโฟของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคา 825,000 บาทนะคะ ก็เลยจะต้องมาเจอพี่ๆ ก็ถือโอกาสนะคะ เวลานี้เลยนะคะ กับสวัสดีปีใหม่นะคะ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ ขอให้พี่ๆ นะคะ ที่ติดตามอยู่ในเพจ isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดของน้องนันนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ร่ำรวยตลอดทั้งปีนะคะ สวัสดีพี่นรินทิพย์นะคะ สวัสดีปีใหม่พี่คนสวยของน้องนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ มีความสุขสำหรับปี 2564 ตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยกันทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะบอกแล้วว่าเป็นโอกาสพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตของพวกเรานะคะ ที่ต้องมาเผชิญกับโรคโควิด -19 นะคะ เราก็ใช้ชีวิตแบบ new normal นะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองเนี่ยนั่นน่ะขายรถนะคะ ก็จะพกเจล หรือว่าพกสเปรย์ตลอดเวลานะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะ นันก็อยากให้พี่ๆในเพจนะคะของพวกเรานะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ปีใหม่แล้วเราเริ่มต้นชีวิตใหม่เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบใหม่ ๆ กันด้วยนะคะ โดยการที่อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะคะ ปกตินันจะใส่แมสตลอดนะคะ ก็ห้อยคอไว้แต่ทีนี้ ไลฟ์สดถ้าใส่แมสเดี๋ยวจะพูดกันไม่ชัดนะคะ ก็เลยต้องขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ สวัสดีพี่นรินทิพย์ที่น่ารักของน้องที่ไม่เคยทิ้งกันมาหลายปีมากๆแล้วนะคะ ก็พี่ๆทุกท่านด้วยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้น้องนันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เราจะมี รูปลักษณ์ใหม่ๆ มาเจอกัน แล้วก็พยายามจะไลฟ์สดบ่อยขึ้น เพื่อให้พี่ๆได้เจอแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นรุ่นรถใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนันจะขออนุญาตพาชมเลย ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้นันด้วยนะคะ ดูค่ะวันนี้นะคะรถที่จะเตรียมตัวออกเยอะมากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่สีขาวแทบทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าจะมีของน้องสรวิทย์คนเดียวเท่านั้นที่เป็นสีส้มแบบโดดเด่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็มีหลายรุ่นนะคะ ตัว 1.9 LDA ตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูงเห็นไหมคะกระจังหน้าจะคล้ายกันนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น LDA เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นตัว ล้อแม็กของแคปนะคะ LDA คือตัวนี้ 4 ประตูตัวเตี้ย 2 ประตูตัวเตี้ย ตัวนี้ 4 ประตูตัวสูง มีให้ครบรุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะมี X Series ที่อยู่ด้านหลังอีกนะคะ รถเราเยอะมากๆ บอกแล้ววันนี้สงสัยจะเป็นฤกษ์ดีจริง ๆ เห็นไหมคะ ป้ายแดงสวยงามกันทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จอดเรียงรายอยู่นี่ก็คือรอเจ้าของนะคะ พี่ๆที่เมตตานะคะ ฝ่ายขาย isuzu สุวรรณภูมิมอเตอร์นะคะ บริษัทเรานะคะ ขออนุญาตนิดนึงประชาสัมพันธ์ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ถึงตอนนี้เราจะเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ แต่ว่า หัวใจของเรานะคะก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยการบริการนะคะ แต่วิธีการที่เราดูแลลูกค้าที่เข้ามาในศูนย์บริการหรือเข้ามารับรถนะคะ เราก็ต้องขออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ล้างมือบ่อยๆนะคะ คุยกับลูกค้าใส่แมสนะคะ เราก็พยายามดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเรานั้นนะคะนำโรคไปสู่ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะไม่เอาโรคมาฝากเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างดูแลตัวเองนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนันขออนุญาตไลฟ์สดให้น้องสรวิทย์ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าอันนี้น้องเขาขออนุญาตออกมาจากค่ายทหารเลยนะคะ เพื่อที่จะมารับรถนะคะ ก็กว่าจะออกมาได้นะคะ น้องก็ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะรายงานตัวขออนุญาตที่จะออกมาด้านนอกได้นะคะ ก็ ใช้เวลาพอสมควรเลยแหละ แต่ว่ารับรองว่าน้องเขาปลอดภัย พี่นันก็ปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนันให้ดูก่อนนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ ตัว LDA ตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่สวยมากๆ ถ้า LDA จะเป็นลายนี้นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255 นะคะ 65 ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ สัญลักษณ์โลโก้ Highlander มือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ Highlander ตรงนี้นะคะ ตัวนี้บันไดข้างออปชั่นเราก็จะมีให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะรุ่น LDA นะคะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ก็บอกก่อนว่าของเรานั้นนะคะ มีจอและมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ ดรหนูคำเหรอคะ หนูดำหนูขอโทษนะคะ นันสายตาไม่ค่อยดี <laughs> ต้องขอประทานโทษด้วยสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ กุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะคะสำหรับรุ่น LDA นะคะ ราคา 825,000 ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ก็เป็นทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของรถกันนะคะ แต่รอสักครู่หนึ่งนะคะว่าจะถามน้องคุณว่าการซื้อรถออนไลน์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ว่ามันยากหรือเปล่า เดี๋ยวฟังเสียงก็คงจะรู้ว่าเขามาจากไหนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะได้ดูว่า เอ๊ะทำไมเขาอยู่ที่ไหนนะทำไมเขาถึงมาซื้อรถกับน้องนันนะคะ คือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เรามาเจอกันนั่นคือถือว่าเรามีวาสนาต่อกันนะคะ ได้ดูแลกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุคินแชร์ให้แล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้นันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้านันส่งน้องคุณแล้วมีเวลาว่างเดี๋ยวจะลองมาไลฟ์รถตัวอื่นให้พี่ๆได้ดูกันนะคะเผื่อใครจะได้เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูว่ารุ่นนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่แต่ว่าคันนี้นะคะ น้องคุณนะคะ ก็มาเขาเรียกว่าอะไรอะจ่ายสดนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ซื้อสดนะคะคันนี้นะคะเป็นทหารนะคะ แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ใจดีนะคะ ซื้อสดให้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้ได้เป็นเจ้าของรถง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ ซื้อออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็ซื้อกับเซลล์นันทวันนะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ ที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการ เพราะว่า เรานะคะถือซะว่าลูกค้าเนี่ยเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยเหลือก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ สอบถามได้นะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใกล้เวลานะคะที่จะไปพบกับลูกค้าคนสำคัญของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามน้องกันนะคะว่าการซื้อรถเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ยากง่ายยังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเค ได้ยินกันไหมคะ ถ้าใส่แมสคงได้ยินเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญนะคะ น้องคุณที่หน้ารถเลยค่ะ อันนี้น้องคุณก็เป็นลูกค้าออนไลน์ของเรานะคะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ เราก็ต้องเว้นระยะห่างกันเนาะ <laughs> น้องคุณเป็นไงคะ ช่วยบอกเพื่อนๆในเพจหน่อยว่า ซื้อรถออนไลน์กับพี่นันเนี่ย มีความยากง่ายยังไงบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็บริการดีครับ แล้วก็ซื้อง่ายครับ ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆไม่กล้าจะซื้อแต่พอ พี่เขาให้ความ เชื่อใจจนเรามั่นใจแล้วก็ ซื้อขายกันครับ ผมโอนตังเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็เพิ่งมารับรถ เมื่อวันนี้ครับ
ซื้อสดด้วยใช่ไหมคะ <laughs> น้องคุณนะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวอย่างของการซื้อรถออนไลน์นะคะ เพราะว่าบางคนจ่ายเงินดาวก็มีความกล้าๆกลัวๆเราก็เข้าใจลูกค้านะคะ แต่ว่าน้องคุณเนี่ยรถคันนี้นะคะ 800,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าน้องคุณนะคะ ซื้อสดเลยนะคะ แล้วก็โอนเงินเข้าบริษัทเนาะ
ครับ
พี่นันให้โอนเงินเข้าบริษัทนะคะ เพื่อความปลอดภัย อยากให้เพื่อนๆเรารู้ว่าการซื้อรถนะคะ แม้กระทั่งจะเป็นเงินสดหรือว่าเงินผ่อนก็แล้วแต่เงินสดเนี่ยจริงๆต้องกลัวมากกว่านะเพราะจ่ายเงินทั้งก้อนแต่น้องคุณมีความกลัวไหมที่ซื้อรถกับพี่นัน
ใช่ครับ ก็พี่ให้ความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจครับก็เลยไม่กลัวครับผมให้เครดิต เต็มร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะน้องคุณน่ารักมากเลย ให้เครดิตพี่นันเต็มร้อยนะคะ ก็ยังไงขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ออกรถคันนี้ไปนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็มาซื้อ MU-X บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อ MU-X อีกคันนึงนะคะ ก็รออยู่นะคะ วันนี้ก็ขับรถกับค่ายทหารแบบหล่อๆเลยนะโอเค
ครับ
ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นันขอขอบคุณน้องสรวิทย์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาด้วยนะคะ ก็มีเพื่อนๆขับรถมาส่งให้นะคะ แล้วก็ขอให้น้องคุณออกรถไปแล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนันขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอส่งมอบรถน้องก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะได้รีบเดินทางกลับนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ